เรือนพักแรมไร้ทางออก พบหนุ่มนักเดินทางหลงทางกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำ เขาพบเรือนไม้เก่าแก่หลังหนึ่ง ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว หญิงชราเจ้าของเรือนต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุก แต่ความเหนื่อยล้าทำให้เขาตัดสินใจเข้าพัก โดยไม่รู้ว่านี่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต
ห้องพักเก่าและอับชื้น มีเพียงตะเกียงน้ำมันให้แสงสว่าง พบสังเกตเห็นว่า แม้ทุกอย่างจะดูทรุดโทรม แต่กลอนประตูเหล็กกลับดูใหม่และแข็งแรงผิดปกติ กลางดึก เขาได้ยินเสียงกระซิบและเสียงข่วนเบาๆ ดังมาจากรอบทิศทาง ทำให้เขาเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย
พบพยายามเปิดประตู แต่พบว่ามันถูกล็อกจากด้านนอก เขาแอบมองผ่านรอยแตกของผนังไม้ เห็นหญิงชราคนเดิมกำลังยืนพูดคุยกับกลุ่มเงาดำรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่โถงทางเดิน เงาเหล่านั้นเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าและไร้เสียง เป็นภาพที่ทำให้เขาตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว
ทันใดนั้น หญิงชราก็หันขวับมาสบตากับเขาผ่านรอยแตกนั้นพอดี ดวงตาของนางวาวโรจน์เป็นสีแดงฉาน พร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนของเหล่าวิญญาณ ที่พุ่งเข้ามาทุบประตูห้องของเขาอย่างบ้าคลั่ง พบรู้ในทันทีว่า เขาจะไม่ได้ออกไปจากที่นี่อีกแล้ว